สวัสดีครับ อยู่กับเราสองคนสามคนสี่คนนะครับ นะสองคนก็คือแอดนักสู้แล้วก็แอดต้านะครับ ช่องช่อง
KOOHOOSOOTAR
ครับผมแล้วก็คนที่สามนะครับปู่มหามุนีคนที่สี่นะครับพี่ช่างดำไลฟ์สดนะครับแห่งช่องไอกาอีนะครับผม วันนี้อยู่กันที่พญาเต่างอยนะ ก็มีงานเข้าปู่นะครับ งานเข้าปู่
ถามใจ เอฟ ซี
นี่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่
ก็เดี๋ยวขออนุญาตปู่อีกก่อน
ต้อง ให้
ขอ ขอชักสดช็อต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 
ให้เขาเรียกอะไรโปรดิวเซอร์นะครับ ให้โปรดิวเซอร์เป็นเป็นคนช่วยดูความเหมาะสมในการรับงานนะครับผม จะรับหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันนะครับ
อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีนะครับเอ่อตอนประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ รายการถามสุดซอยนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาดูสิครับว่าเอายังไงดี
นะตามไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามพวกเราได้ที่ KOOHOOSOOTAR นะครับ ฝากกดคอมเมนต์ไว้เลยนะ
เดี๋ยวลองดูซิ
แล้วก็ไปตามดูว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับนำมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับทำ
ปู่ผมเอาลงเฟซได้ไหมเนี่ย
ครับผม
ทำหน้าหล่อๆหล่อสุดในชีวิตหล่ออีกหล่อได้กว่านั้นอีกนะอีกนิดนึงครับ
ปู่ ปู่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ